แก๊งโหดอุ้มเยาวชนวัย 16 ยักยอกเงินบัญชีม้าไปทำร้ายปางตายถูกออกหมายจับแล้ว 7 คน ล่าสุดยึดรถตรวจสอบ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมดูภาพข่าวไปด้วยนะครับวิธีการหลอกกันเป็นไงบ้างแก๊งอุ้มเด็ก 16 ปีออกหมายจับ 5 ข้อหาเนี่ยมีปืนพยายามฆ่าอันนี้ข้อหานี่ร้ายแรงนะครับ นายกิติพรบัวน้อยถูกจับได้นะครับถูกยึดได้นะครับก็คือว่ารถฟอร์จูเนอร์
อ๋อ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครครับในพื้นที่บ้านของตนเองแต่เจ้าตัวนั้นหายไปตำรวจก็ตามจับได้เมื่อคืนนี้ครับนี่สำหรับของกลางนี่นะแต่ขณะเดียวกันเรื่องของผู้ที่บอกว่าลงมือร่วมกันยังไม่ได้ครบหมดครับเอาเป็นว่าสรุปให้ฟังง่ายๆว่ากลุ่มนี้แก๊งนี้นี่นะนี่ครับรถคันนี้ครับที่ยึดมาได้นะครับฟอร์จูเนอร์แล้วก็รถคันนี้ได้มีการนำตัวเด็กคนนึงนะครับชื่อน้องฟลุกนี่นะอายุ 16 ปีนะครับบอกว่าเป็นคนที่บอกว่ารับเปิดบัญชีม้าสุดท้ายนะครับไม่รู้ไปทำธุรกิจอะไรสีเทากันนะแล้วก็โอนเงินขึ้นมาสุดท้ายไม่โอนเงินกลับไปให้พรรคพวกก็เลยมาอุ้มเลยครับอุ้มไปกระทืบปางตายแล้วก็เอาไปปล่อยตัวนะครับอุ้มได้ใส่รถฟอร์จูเนอร์คันสีดำนี่แหละครับแล้วตอนนี้กำลังหายตัวไปอยู่นี่นะไม่รู้ว่าไปไหนอย่างไรเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการออกหมายจับเรียบร้อยนะครับแล้วก็รู้ตัวไปแล้วว่าตอนนี้7 คนครับเป็นผู้ชายวัยรุ่นทั้งหมดเลยก็คือว่าทำงานประเภทที่ว่าอิทธิพลมืดบัญชีมืดหากินแบบมืดเอาก็กรรมเป็นเครื่องเจตนาแล้วครับแต่น่าเป็นห่วงน่าสนใจอย่างนี้ครับคือ ทั้งหมดนะครับเป็นเยาวชนอายุก็ยังไม่เยอะครับเป็นห่วงอนาคตของเยาวชนผู้สร้างประเทศชาติครับ
ตั้งแต่เราอ่านข่าวมาก็มีแต่เรื่องของเยาวชนนะคะ
ครับ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง